มีเคล็ดลับ
อ่ะเคล็ดลับยังไงต่อ
มีเคล็ดลับในการทำอาหาร เวลาเราจะทำอาหารให้อร่อยอ่ะ
อืม จ้ะ
มันเหมือนกับเวลาเราจะเล่นกีฬาเราต้อง
ยืดเส้นยืดเส้น
ยืดเส้นยืดสายแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ากีฬานั้นเล่นยังไง
อ่า อ่าถูก
เหมือนกันการทำอาหารเราก็ต้องเข้าใจอาหารเข้าใจวัตถุดิบแล้วก็เข้าใจเครื่องปรุง อันนี้อะไร
อันนี้น้ำมัน กระเทียม
เฮ้ยเกือบถูกน้ำกระเทียม น้ำกระเทียม
พริกไทย
น้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมเจียว
เอาไปหมัก
น้ำกระเทียมหมัก
น้ำ ดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
น้ำกระเทียมดิบ
น้ำกระเทียม น้ำกระเทียม อะไรออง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 
น้ำกระเทียม ดอง
ฮะ
ดอง
เอ้ย
ดอง ดอง ดอย
มาจากไหนดอองอ
ดองเอาน้ำกระเทียมน้ำกระเทียมดอง
เอ ออันนี้คือน้ำกระเทียมดองเก่งมาก
อ๋อ ซอส
ซอสอะไร ซอสฝา
ซอสขาวซอสซอสน้ำมันงา
ซอสฝา
เขียว
เอ้ยถูก
อ่ะถ้าแบบถ้าฝาเนี่ยเป็นสีแดงอะ
ก็เรียกซอสฝาแดง <laughs> อันนี้ผง
ผงนัว
ไม่ใช่ผงผงปรุงปรุง
ชูรส
ปรุงผงปรุง
ผงชูรสไง
ผงปรุง
ปรุงแต่ง
ผงปรุงแดง
ก็ถูกแล้วได้ผงปรุงรส
อ่าเมื่อกี้คุณบอกผงชูรส
อ๋อ
ใช่อันนี้ลูกอะไร
ลูกเดือย
ลูกเดือย ลูกเดือย
แล้วนึงพริกไทย
ไม่ใช่ ลูกอะไรผักผักอะไรอันนี้ผักเนี่ยอันนี้ผักอะไร
ผักชี
อ่าอันนี้ลูก
ลูกผักชี
อ่าเก่งมากอันนี้
ซีอิ๊วดำ
เฮ้ยดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นจากทางช่องครับไปเลยครับ